สวัสดีครับ และ อี พี นี้เราจะมาเล่นขุนแพะกันครับ เพราะว่ามี สามสถานะ สี่สถานะ แล้วก็สไปค์ครับ แล้วก็แพะขึ้นมาตัวแรกครับ ผมก็ไม่อยากจะ refresh ไปลุ้นตัวอื่นครับ ก็เลือกเป็นคุณแพะมาครับ ตอนนี้ไม่มีสาย attack ครับ โดนแบนไปก็ damage burst แรงๆ ก็อาจจะไม่มีครับ น่าจะพอยืนไหว โอ้แล้วมาครับ God of Death Pack ครับ ตานี้ขอเป็นซาตานบ้างครับ ขอเช็คก่อนว่ามีใครเป็นซาตานร่วมไหม และตอนนี้มีคนเล่นแพะอีกสองคนครับ เป็นแพะสามคน และตอนนี้เรามากับคุณเพอร์เฟกครับ มากันสองคน ก็แล้วมีคนเล่นดาบดำครับ ผลของไอเทมชิ้นนี้ครับ จะได้เงินทันที สองพัน แต่ว่า Max เอช พี จะเหลือสอง เอ้ย จะเหลือแค่หนึ่งครับ ไม่สามารถฮิวได้ครับ หลักๆเราก็จะเน้นไปที่ พวกต้านต่างๆ แล้วก็สไปค์ครับ จริงๆผมไม่ควรรีบซื้อพวกต้าน skill นะ เพราะว่าเขายังไม่มี skill มาต้านอะไรเรา เอ้ย มาปล่อยอะไรใส่เรา ผมโลกแหละ เงินมันเยอะเกิน เดี๋ยวซื้อไม่ทัน ก็ต้องรีบซื้อสไปค์ครับหลักๆ แล้วก็ซื้อไม่ค่อยทันครับ ดีว่าเจอกับ คุณเพอร์เฟกที่เขาไม่ได้ซื้อ skill อะไรมาครับ น่าจะชนะสบายอยู่ละ ตามหาสไปค์กันต่อครับ จริงๆตอนนี้ผมไม่ควรรีบซื้อพวกต้านต้านต่างๆนะ เพราะว่า คนแย่งสไปค์กันเยอะครับ ไม่ทัน ไม่ทันคิดครับ ทำให้เราได้ skill สายสไปค์ที่คนจะได้เยอะๆ ก็ได้น้อยลงครับ อ่ะแล้วแมงมุมคนนี้ก็มาสายสไปค์ด้วยครับ ขอ ขอสไปค์ด้วยคน กลายเป็นสไปค์สี่คนครับตอนนี้ แล้วเห็นเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามีพิษเขา skill เขาสิบขั้นสิบสามแล้วผมก็เลยซื้อต้านพิษมา แต่ก็มาเสียดายทีหลังนี่แหละครับว่าไม่น่ารีบซื้อพวกต้าน skill เลย สไปสี่คนครับตอนนี้ แย่งกันน่าดู เจอกับพริกสายวูนครับ สไปซ์เรายังลูกเล็กอยู่นะ <laughs> ถ้าสไปซ์แตกนี่เราเราในน่าเจือนเลยนะเนี่ย ไปกันต่อครับ ซื้อสไปซ์ครับ โอ้คีบูทไม่ทันได้ซื้อครับเมื่อกี้ อ่า เจออีกรอบหนึ่งครับ ก็ซื้อครับ สไปซ์จะได้ตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็ซื้อคิแชร์ครับ ให้สไปซ์ตัวใหญ่ขึ้นครับ รีฟรีได้หนึ่งทีครับ เอ้ยไม่ใช่รีฟรี เงินเหลือพอจะรีได้อีกหนึ่งที เจอกับ Demon Shadow ดาบดำครับ โอ้โห damage เจ็ดเลยครับ ชนะมารัวๆแน่นอน ดาบปีศาจดาบดำหรือจะสู้ซาตานครับ เรียบร้อยครับ และชิ้นที่สองครับ โอ้ ไม่ค่อยมีของที่คุ้มค่าเท่าไหร่ครับ ต้องยอมเสียการ์ดหนึ่งทีครับ โอ้ แล้วเจอ Heaven Blade ครับ หยิบมาเลยครับ Play safe ครับ เพราะว่ากันเราสามารถแพ้ได้ห้าครั้ง จริงๆ ถ้าได้พวกแบบว่าเร่งเงินเยอะๆ แบบตัว อ่า ไอหิน หิน หินเยี่ยวอะ ที่มันได้เงินเยอะๆ ตอนที่เราเลือดเหลือน้อยๆอะ อันนั้นอะใช้คุ้มเลย แต่มันไม่มา ก็เลยไม่ได้ซื้อ แล้วก็เลยซื้ออันนี้เป็น Play safe แทนครับ อันนี้ก็คุ้ม หาสไปซ์กันต่อครับ แล้ว skill rare แรกของเรามาแล้วครับ มาแบบการันตีเลย เช็คสไปซ์คนอื่น โอ้โห คนนี้ได้สไปซ์วูนขั้นห้าแล้ว ไวจัด แล้วก็ทุกคนมีสไปซ์ฮิลกันอย่างละสองครับ เล่นค่อนข้างยากนิดนึงครับ ตานี้โดนแย่ง skill ไป เราพลาดเองด้วยครับ ไม่รีบ ไม่รีบโถมไปที่ spike ตั้งแต่แรก skill หลักๆเลยไม่ค่อยมีครับ แต่ยังดีที่ spike เราตัวใหญ่ครับรอบนี้ เรายังสู้คนอื่นได้บ้างครับ คอกาดครับ skill skill หลักของสาย spike สถานะของอย่างเราครับ เพราะว่ายิ่งมี spike เยอะๆ มันก็ยิ่งช่วยกันแจกสถานะได้เยอะครับ แล้วเช็คดูครับ มีสาย spike หลายคนครับ ขอเป็น repel spike สักหน่อยครับ เก็บดอกเบี้ย ตอนนี้พยเราเราเป็นคนเงินเยอะครับ เราต้องพยายามเลี้ยงเก็บดอกเบี้ยให้ได้เยอะครับ จะได้เงินได้สูงๆ แล้ว พระม่วงครับ มาเวสายน้ำแข็งเฉยเลยครับ ไอ้ demon demon ดาบดำนี่ก็เอาเรื่องอยู่นะ ไม่แพ้ใครเลย แพ้แค่เราคนเดียว แล้วเราก็ไปทางสาย spike อย่างเดียวครับ และเจอแมงมุมสายพิษครับ โอ้โห แล้วสไปค์พิษขั้นห้าเลย มาอยู่ที่นี่หมดเลย ตอนนี้เรามีสไปค์ลอยอยู่สองตัวครับ ทำให้แจกสถานะคูณสอง Poison Healing ครับ เพื่อให้ Poison ขึ้นหนึ่งดาวครับ แล้วไปตามหาสไปค์กันต่อครับ สไปค์คีครับ เพื่อให้คีขึ้นหนึ่งดาวครับ แล้วเจอคุณเพอร์เฟกครับ โอ้โห ต้าน spike ขั้นสามแล้วครับ ดูแล้วค่อนข้างเราเราน่าจะเสียเปรียบนิดหน่อยครับ ไปสถานะเราก็น้อยครับ เราแค่ได้เปรียบแค่สไปตัวแรกกับตัวใหญ่เท่านั้นเองครับ แล้วก็ต้านพิษครับ คิบูทเพื่อให้สไปแล้วตัวใหญ่ๆ แล้วพีแบทเทิลครับ จริงๆไม่ค่อยคุ้มนะผมว่า ควรรีบไปหาสไปครับ แล้วอัพสไปมาเบิลเลยครับ เพื่อให้สไปสามดาวครับ แล้วก็ต้านพิษ ลั่นครับ ลั่นเพลินไปหน่อยครับ โอ้หมด หมดเนื้อหมดตัวกันเลยครับ เจอกับแมงมุมสายสไปครับ แต่ว่าสไปตัวนิดเดียวครับ ผมเสียดายที่ว่าสไปฮิลของเรามันยังน้อยอยู่ครับ ถ้าสไปฮิลเราขั้นห้านี่น่าจะสบายกว่านี้ ฮิวเบาเบา และชิ้นที่สามครับ อ้อ นี่ไงครับที่ผมบอกหินเยี่ยวครับ ตัวนี้ได้เงินเยอะคุ้มๆเลย ชิ้นที่สองรู้สึกจะได้ครั้งละร้อยยี่สิบมั้ง ชิ้นที่สามได้ครั้งละร้อยห้าสิบ ถ้าถ้าเอารวยสุดจริงก็คงต้องแบบว่าซาตานบวกสองเหี่ยวไปเลยครับ รวยๆแน่นอน แต่ว่าห้ามแพ้เลยนะ แล้วรีเปลสไปครับ ต้องการอีกหนึ่งฮิวเพื่อขึ้นหนึ่งดาว ขอเป็นฮิลลิ่งดอนแล้วกันครับ แล้วก็ตัดเลทสักเล็กน้อยครับ เพราะว่ายังมีพิกเหลืออยู่ ตัดฮิวครับ อ่าแล้วสปทวินสไปมาครับ เห็นรีเจนคอนโทรลแล้วก็เจ็บปวดครับขั้นสองอยู่เลย แล้วพิกคนนี้เข้ามาเป็นสายวูนครับ แต่ว่าตัวค่อนข้างบางครับ เรียบร้อยครับ เขาปิด damage เราไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ทันอยู่แล้ว อัพก่อนเลยครับ Twin Spike เดี๋ยว เดี๋ยวมันหมด pool ซะก่อนครับ คนแย่งกันเยอะ เพราะว่าแพะสองตัวนี้ต้องไปสาย Spike อยู่แล้วครับ ไอเทมชิ้นนี้ถ้าเล่นดีๆ นี่การันตี top สี่สบายเลยครับ ยิ่งมีเหรียญตาด้วยนี่ top สี่ง่ายๆเลยครับ ซึ่งผมก่อนจะมาอัดได้คลิปนี้มาผมก็เล่นไปประมาณสามครั้งครับ ที่สองล้วนเลย เจอของจริงมา แล้วเจอกับ demon ดาบดำครับ damage แรงก็จริงครับ แต่ว่า Spike เรานี่เลือดแทบไม่ลดเลยครับ เหลืออีกเยอะเลย แต่ว่า Spike heal เราค่อนข้างน้อยเนี่ยแหละปัญหาเลยครับ เราได้คอกาดขั้นสองครับ Spike เพิ่มอีกหนึ่งตัว ตัดฮิวคนอื่นครับ เมื่อเราฮิวไม่ขึ้นเขาก็ฮิวไม่ขึ้นเหมือนกันครับ โอ้ Spike พิษก็ขั้นสอง Spike น้ำแข็งก็ขั้นสองครับอนาถเหลือเกิน สาย Spike อะไร มีแค่มีแค่ตัวอ้วนครับ ไม่มี damage เลย ไปอยู่ที่คนอื่นหมดเลยครับ โอ้โห Spike วูนขั้นห้า พิษขั้นสาม ฮิวขั้นสอง แล้วเขามี Time Curse ด้วย น่าจะไปหนักทางวูนครับคนนี้ เราอาศัยว่า Spike เราหลายตัวครับ เรียบร้อย Spike เรา Spike เราแจก skill เบาครับ แต่ว่าเราเราเน้นหมาหมู่ครับ ฟีด poison ขั้นขั้นห้าแล้วครับ แล้วพอยอ่า wound control ครับ ไป freeze control ครับ Spike เราตัวค่อนข้างใหญ่แล้ว เริ่มไปหาสถานะมาแจกครับ ต้านวูนครับเมื่อกี้คนเมื่อกี้นี่วูนค่อนข้างหนักครับ เลยจัดต้านวูนซะหน่อยครับ เจอกับพระม่วงสายวูนน้ำแข็งครับโอ้มีฟอสโนวาแล้วด้วยครับ แต่ปิดปิดเราไม่ทันครับ ช้าไปหน่อยนึงครับ แล้วไป heal poison ต่อครับ แล้วก็ heal wound ครับ dodge boost เพื่อเพิ่มขนาดให้ spike ครับ แล้วก็ heal ขั้นสองครับ เลือกเป็น medical explosion ครับ อันนี้ผมว่าไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าเรา heal เบาๆ แล้วก็ poison damage ครับ เจอกับแมงมุมพิษสี่ดาวแล้วครับ พิษเขาค่อนข้างแรงครับ อืม แต่ว่าเขายังยิงทะลุสไปเรามาไม่ได้ครับ แล้วก็โดนเก็บไปแล้วครับ อ่า เหมือนผมจะไปเล่นสาย สาม พี หรือเปล่า แต่ว่าตานี้มันมีฮิลมีสไปซ์อ่ะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยคุ้มนะ สาม พี อ่ะ แล้วก็ตามหาสไปซ์กันต่อด้วยครับ ตานน้ำแข็งครับ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นมีคนมีฟอสโนวาครับ โอ้แล้วดีทั้งสาม skill เลยครับ เลือกเป็นที่ Freeze Control ครับ ต้านพิษขั้นห้า ผมมัวแต่ไปกลัวพวกสายสถานะครับ ตอนตอนนี้ แล้วเจอคุณเพอร์เฟกครับ โอ้โห ตัด spike ขั้นห้าครับ แล้วมี spike สองตัวด้วย ตอนนี้ spike เขาตัวอ้วนกว่าเราครับ แล้ว damage เขาไม่ได้มีแค่สถานะอย่างเดียวครับ เขามี skill อื่นด้วยครับ แต่พิษก็ค่อนข้างเยอะครับ อือหือ เป็นการแพ้ครั้งแรกของเราครับ โดนทั้งตัด spike แล้วก็เขาแจกพิษค่อนข้างหนัก นี่ขนาดเรามีต้านพิษขั้นห้าเนี่ย น่าจะมาจาก น่าจะมาจาก skill พิษเลดครับ เดี๋ยว Fury Poison เนี่ย คอกาดขั้นห้าไอ้ขั้นสามครับ ยัง ยังมีโอกาสอยู่ครับ ยังแพ้ได้อีกสี่ครั้งครับ ค่อยๆ หา skill ต้านไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ต้องการ regen control ครับ สาย spike ยังไม่มีใครแตกสักคนครับ เจอกับเดมอนดาบดำครับ ค่อนข้างบางเลยครับ ดูท่าแล้ว เรียบร้อยครับ เป็น P Battle Feed ครับ ดูแล้วน่าจะไปทางสาย สาม พี แล้วก็เพิ่มขนาดให้สไปค์ครับ refresh หาสไปค์กันต่อครับ โอ้ตามน้ำแข็งครับ สาม skill นี้ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่ครับ เลยไม่ได้ซื้อ เพราะว่าไม่มีคนเล่นสายคีย์แล้วด้วย เหลือคุณเพอร์เฟกเป็นสาย rate ครับ สไป rate พิษประมาณนั้นครับ แล้วก็คนนี้เป็นฟอสโนวาครับ สามสถานะครับ แต่ค่อนข้างบางครับ เรามีสไปกันให้อยู่ ตอนนี้ต้องรีบหา สไปให้เป็นสี่ดาวครับ จริงๆ Medical Explosion นี่ไม่ค่อยไม่ค่อยคุ้มแล้วนะ ผมว่าไม่น่าซื้อเลย แล้ว refresh ครับ อัพสไปไปเรื่อยๆครับ สไปสี่ดาว เดี๋ยวจะซื้อ Dead Burial ครับ จะได้ขึ้นสี่ดาวเลย แล้วไปลุ้นว่าตอนที่ดาวที่สี่จะได้ skill อะไรมาให้ซื้อครับ ซึ่งอยากได้สไปฮิลครับตอนนี้ แล้วมาเจอคุณเพอร์เฟกครับ เราค่อนข้างเสียเปรียบตอนนี้เราโดน skill แก้ไปเยอะครับ สไปแล้วลูกกระเปียกหนึ่ง แล้วเราไม่มี skill แก้เขาด้วยครับ เขาแจกพิษมารัวๆ แต่ชนะได้ครับ เพราะว่าเรามีต้านพิษต้านน้ำแข็งขึ้นมาเยอะละ เราเลยโดนน้อยครับ ไปเลยครับสี่ดาวแล้วก็มาแล้วครับ regen con regen control ครับ แล้วต้าน rate ขั้นสองครับ ผมรู้ผมผมเริ่มรู้แล้วว่าเขา rate ค่อนข้างเยอะครับ เก็บดอกเบี้ยไว้สักสองร้อยครับ ต้านวูนต้านน้ำแข็งต้านพิษเราครบละ เดี๋ยวไปอัพให้ขึ้นเป็นสามดาวกันครับ จะได้ อ่าทำสถานะแรงๆฮิวแรงๆ แล้วแก๊งสามทีเรากัดไปสามทีครับสามสี่ทีโอเรียบร้อยครับ ถ้าบางถ้าบางแบบนี้คือโดนสามทีเราเก็บแน่นอน ไปทำ curse ต่อเลยครับ เผื่อเจอกับคุณเพอร์เฟกต์แล้วยื้อกันครับ แล้ว rate cost ขั้นสามแล้วครับ rate cost ขั้นสี่ครับ เพิ่มขนาดให้ spike สักเล็กน้อยครับ อ่า แล้ว dodge boost มาขั้นห้าครับ สไปเราตัวโตๆแน่นอน กลับมาเจอคุณเพอร์เฟกต์อีกครั้งครับ แต่ตอนนี้ rate cost ผมขั้นสี่นะครับ น่าจะทำให้ผมโดนพิษได้น้อยลงครับ ตอนนี้เขาติดสถานะ rage ดูกันว่าจะไหวหรือไม่ครับ เขาฮิวค่อนข้างแรงเลยนะ โดยเฉพาะฮิวหลบเนี่ย อู้ไม่ไหวเฉยครับ โอ้ damage พิษค่อนข้างรุนแรงเลยครับ โอ้โห fury fury rage อย่างเยอะเลยครับ นี่ขนาดขั้นสี่แล้วนะ เราต้องรีบอัพพิษขึ้นไปครับ เราจะได้ทำ damage ปิดเขาได้ก่อนเขาจะปิดเราครับ ต้านน้ำแข็งนี่ไม่น่าซื้อเลยครับ เพราะว่าเขาไม่ได้เล่นน้ำแข็งเลยครับเมื่อกี้ แต่เอามาต้านมาต้านอ่าพระม่วงครับพระม่วงฟอนโนวาครับ อย่างน้อยก็ยังได้ใช้อยู่ เจอแต่ร่างโคลนเลยครับพระม่วงเนี่ย โอ้โหแล้วมีเอเลสทันเดอร์แล้วด้วยครับ ทั้งฟอนโนวาเอเลสทันเดอร์เลย แต่ว่าก็ยังบางเหมือนเดิมครับ เรามันแข็งโป๊กอยู่แล้ว เป็นฟิตฮิลลิ่งครับ เพิ่มขึ้นเป็นสามดาว ตัดหลบ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นเขาหลบเยอะ แต่จริงๆก็หลบไม่เยอะนะ แล้วก็ตัด spike ครับ เขาจะได้แตกไวๆครับ โอ้ Wound Control ก็น่าซื้อนะ เสียดาย โอ้ แต่ Healing Array มาครับ ต้องเก็บเงินไว้หยิบครับ เรายังแพ้ได้อีกสามครั้ง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
มาดูกันว่าจะสู้ได้หรือไม่ครับ ตัด rate เอาตัด rate ยังขั้นสี่อยู่เหมือนเดิมเนาะ เราแค่เพิ่มน้ำแข็งกับพิษขึ้นมา เพิ่มดาวให้น้ำแข็งพิษฮิว แล้วเขามี skill rate สีทองแล้วด้วยครับ ค่า rate เขาจะที่ใช้จะเยอะครับ โอ้โห อีกนิดนึงครับ Fury Poison อย่างเยอะ รีหาต้าน rate อันที่ห้าครับ ด่วนๆเลย Wound Control ครับ Poison Healing ครับ Wound Control อีกขั้นห้าแล้วครับ กลายเป็นเราเน้นเพิ่มเพิ่ม damage จบเขาให้ไวขึ้นครับ ก็มีสองทางอะเนาะ ก็จะคือจะเป็นฝ่ายป้องกันหรือจะเป็นฝั่งโจมตีอะไรเงี้ย มาดูกันว่า Wound Control ขึ้นที่ขึ้นมาสองขั้นจะสามารถช่วยให้เราชนะได้หรือไม่ครับ แจก Wound ค่อนข้างเยอะอยู่นะ อ่า Time Curse อะ <laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับ Spike Wound เลย อ้อแล้ว Healing Array ครับ ช่วยชีวิตเราไว้ได้ครับ แล้วผมเลือกเป็น P Battle Moon ครับ แก๊ง สาม พี ของเรา แล้วก็ Dead Burial ครับ กะว่าปาบอลใส่หน้าซะเลยครับ แล้ว Poison Control ครับ ขั้นสามครับ โอ้โห ท้ายเกมขนาดนี้เพิ่งขั้นสามเอง damage หลักของเราแท้ๆเลยครับ พิษ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room.
ก็ค่อยๆหา skill แก้ไปครับ มีโอกาสเรา play safe มาครับ โชคดีที่เรา play safe ไว้ครับ แพ้ได้อีกสามอีกสองครั้งครับ แล้วเขาหา rate ให้ขึ้นสี่ดาวไม่ทันครับ ค่า rate ที่เขาสร้างได้ก็เลยจะได้น้อยลงครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่น้อยลง ไม่มากไม่มากพอครับ และเรียบร้อยครับ โอ้ชนะครับ การชนะครั้งแรกของซาตานของผมครับ ในที่สุดก็ได้เล่นกับเขาสักทีครับ โดนเขาตบมากันอย่างยาวนาน ก็ stat ประมาณนี้ครับ ก็โดนแย่งเยอะครับ skill Spike สายสถานะค่อนข้างน้อยครับ